ใหญ่มากเลยอ่ะ เขากำลังเอาออกมาจากตะกร้า อ๋ออันนี้ตัด ไม่รู้ผักอะไรอ่ะ เชพ่องซะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงนะคะทุกคน ไม่รู้แกงอะไร เดี๋ยวคิดดูก่อน เราใส่ข่าตะไคร้กระเทียมนะคะ แล้วก็ขิงนะคะทุกคน มีอะไรก็ใส่นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบน่องไก่มะเขือเทศ แล้วก็บวบหวานนะคะ แล้วก็แตงกวานิดนึงของที่ได้มาจากตลาดนะจ๊ะทุกคน แล้วก็หอมใหญ่ ที่เหลือนะจ๊ะ เก็บไว้แช่แข็ง นี่ เจียวหอมใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ คือตอนนี้หอมข่ามาก นี่ถ้ามีกระชายก็อร่อยนะ กระเทียมนะคะ เราแช่แข็งไว้หัวกระเทียมนะคะ ขี้เกียจตำ ตำได้แค่นี้แหละ คือน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมเสร็จแล้วอะเราเอามาทอดในนี้นะ คือหอมมาก น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะทุกคน มั่วไปจ้า คืออยากจะบอกว่าหอมมาก แล้วก็ใส่น่องไก่ลงไปนะคะ นี่ ใส่บวบนะคะทุกคน แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่แตงกวาของที่มันสุกยากๆ เดี๋ยวกระเจี๊ยบเราใส่ทีหลัง เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ขมิ้นนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะทุกคน ใส่น้ำล้างครกนะคะ ใส่คนอร์นะคะทุกคน ตามด้วยมะขามเปียก ขี้เกียจเอาตัวนี้ทิ้งนะคะ เพราะว่ามันอ่อน มันไม่มีเม็ดผสม นี่ใส่ลงไปเลย หอมมากขอบอก เดี๋ยวกระเจี๊ยบที่เหลือเราจะมาทำเป็นแกงส้มหรือว่า แกงเผ็ดก็อร่อยนะคะ เราเคยทำนานแล้วใส่ปลานะคะ หอมมากทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าอร่อยไหม อร่อย ใส่เกลือนิดนึง ใส่กระเจี๊ยบลงไปนะคะทุกคน โอ้ย ยางยืดยืดยืด เคลือบกระเพาะดีนะ สีสันสวยมาก อันนี้นะคะเราจะใส่ฟักแม้วหรือว่าใส่ปลา เนี่ยใส่ฟักแม้วใส่ปลาแล้วก็ใส่เห็ดก็ได้ ใส่สับปะรดก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ ใส่มะเขือก็ได้ แล้วแต่ผักที่มีตามฤดูกาลที่เขาขายอะ่ะ คืออยากจะบอกว่าสีสันสวยมากทุกคน หอมด้วยจ้า หิวข้าวแล้วกินบะจ่างรออุ้ยหก กินบะจ่างรอจ้ะ แล้วค่ะทุกคน นี่ น่ากินไหม มันจะออกรสเปรี้ยวนำนะคะ ถ้าใครชอบเค็มชอบ หวานอะไรก็ใส่น้ำตาลไปเลย แต่ว่าเราชอบแบบอย่างนี้นะ